สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ 23 มกราคม 2564 ครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ทางช่อง Thongphoo Channel ก็จะพาพี่น้องมาสำรวจราคาที่สนามชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราสิพาไปติดตามกันครับพ่อพี่น้องว่ามื้อนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเนาะ แต่มื้อนี้คนหลายครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้คนหลายขนาดครับ เอาเดี๋ยวพาไปชมว่าเก่งมากๆครับพี่น้องมื้อนี้ เปิดจักบาทเนาะครับตัวนี้
58
เท่าไหร่พ่อ
58,000ครับ
58,000โอ้ยว่าราคาพ่อฟังอยู่บ่ครับ
เอาฟังอยู่บ่ได้ห้องหลายหรอก
58,000ครับพี่น้อง เปิดไว้ราคา58,000พ่อใดครับเนี่ย
KF31 ครับ
JF31 JF31 จักเดือนแล้วพ่อ
ว่ามัน6 เดือนสิ7 เดือนเลย
ที่เขา7 เดือนเลย ที่เขา7 เดือนครับพี่น้องลูก KF31 เปิดไว้58ความสูงประมาณ130ได้ป่ะพ่อ
33ครับ
133
ครับวัดแล้ว
ความสูงประมาณ133ครับพี่น้องเอาเบื้องหน้าตามจังหน่อย เอาพ่อฝากเบอร์โทรนะครับพ่อถ้าพี่น้องเขาสนใจ
065
065
296
296
5780
5780ง้ออยู่ไสพ่อ
งัวโยมเพื่อดอนจานครับ
อยู่ดอนจันทร์กาฬสินธุ์เนาะครับพ่อเนาะ
กาฬสินธุ์
โอ้ยราคาพ่อฟังเนาะพ่อเนาะ เปิดไว้58ครับพี่น้อง ที่เขา7 เดือนครับพี่น้องเอา ลำตัวดีพี่น้อง
95โค้ง
ตัวนี้เราพ่อเปิดไลน์ไหนเนี่ย37ลูกตัวไหนพ่อเนี่ย
โมจักร
บริจาคพอเนาะ เปิดไว้37ครับพี่น้อง เอา ความสูงประมาณ130ได้พอเนาะพอๆกันกับตัวนั้นเนาะ เปิดไว้37หน้าตาก็ใส่ได้ เอาพ่อฝากเบอร์โทรด้วยครับผม
083
083
359
359
0916
0916เนาะง้ออยู่ไสพ่อ
กันทละครับ
อยู่กันทละเนาะเอาพี่น้องผู้ใดสนใจง้อสาวครับพี่น้องพ่อจักปีไอ้จักเดือนเราพ่อตัวนี้พ่อ ประมาณ10 เดือนครับพี่น้องเอา โอ้มันนี่คนหลายนะครับพ่อเนาะ คนคึกคักครับพี่น้องวันนี้คนหลายขนาดวันนี้ เอาพ่อขอบคุณครับผม โอ้คน ซื้องัวมาสั่งมาหลายแท้ โอ้ เออ โอ้ งามงามงาม เอาพี่น้อง พอ85,000ว่ะ ตัวนี้65,000นี่85,000ตัวแดง85,000ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็65,000ตัวแดง85,000ลูกพ่อใดเนาะครับเนี่ย ลูกซี่ไว้
ที่ไว้
โอ้
มีใบมีหลอดครับตัวนี้
มีใบมีหลอดไหมครับเปิดไว้85,000ป่ะครับเนี่ย
แม่นครับ ต่อรองได้ครับ
โอ้ ลูกซี่ไว้ เรื่องหน้าตานะครับ ชมหน้าตา เอาพี่น้องชมหน้าตาครับ เปิดไว้85,000จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้9 เดือนครับ
9 เดือน
ประมาณ8 เดือน
ตัวนั้น8 เดือนแล้วครับเนาะ ตัวนี้ลูกตัวใดครับเนี่ย
ซื้อไว้กันครับ
ซีไว้คือกัน
แต่ว่าไม่มีใบมีหลอด
บ่มีใบ แต่ซีไว้เต้เนื้อหนังกับมาเนาะครับเนาะเนื้อหนังมาดี ตอนนั้นเปิดได้เท่าไหร่ครับ
65ครับ
65เนาะ โอ้เดี๋ยวมีแต่งอกงาม เอาพี่ฝากเบอร์โทรนะครับผมถ้าพี่น้องสนใจนำ
คุณต้าฟาร์ม 085
085
008
008
7566
7566 นะครับเนาะ
อำเภอเมืองมหาสารคาม
สารคามนะครับเนาะเอา
ต้าฟาร์ม
ครับผมขอบคุณครับผม นี่ครับพี่น้องใครสนใจงัวสาวนะครับเนาะ ตอนนั้นจักเดือนหรอครับผมต้นถาม
ตัว8 เดือนครับ
8 เดือน
แต่ว่าเล็บมันเหนือขนาดจักน้อยแต่ว่าแต่งได้หรอก
ตำหนิที่เล็บนะครับเนาะ
แม่นเล็บนิดเดียว
เล็บมีดเล็บ
แต่ว่าราคา65,000
กระแตะ ก็พ่อฟังนะครับเนาะราคาก็อัพลง
ต่อรองได้
ครับราคาต่อรองได้
แต่งเอาแต่งเล็บเอา
แต่งได้อยู่นะครับเนาะ
แต่ว่าตัวนี้รับประกันตรงนี้บ่มีหยังครับนี่
ตัวนี้ว่ามีตำหนิอะไรอย่าง
อันนี้ปอด
ตัวนี้ครบเครื่องเนาะ
ครบเครื่องติดเครื่องดำขาแข้งดำครับ
แดงบด งามงามงามพี่น้องเอา
หัวดำ
ครับผม
เครื่องดำสีบ่มีด่าง
ประมาณนี้ครับพี่น้องตัวนี้ มีตำหนิเล็บจังน้อย โอ้วันนี้คนหลายขนาด เปิดจักบาทเนาะครับตัวนี้
95เพิ่น
95พ่อ ลูกตัวไหนพ่อเนี่ย
520
ลูก520เปิดไป95ที่พ่อ จักเดือนแล้วพ่อ
9 เดือนครับ
9 เดือน9 เดือนครับพี่น้อง โอ้ตีเบอร์พ่อมาพ่อ9 เดือนครับพี่น้องเปิดไป95เนาะครับเนาะ
ครับต่อได้บ่ได้ครับ
9 เดือนนี่พ่อ
ครับ
9 เดือนเปิดไว้95โอ้ ตกเดือนละหมื่น <laughs> เอาพ่อฝากเบอร์โทรนะครับผม
095
095
791
791
8230ครับ
8230ง้อยังใส่ครับเนี่ย
โยกมลาไสยครับ
อยู่กำมะลาใส เอาครับพี่น้อง เปิดไป95เอา ตัวนี้เอาให้พ่อหน่อย ของไฟนอกครับเนี่ย ลูกตัวไหนพ่อเนี่ย
ลูกซีไว้ครับ
ใส่แม่เพิ่น
แม่บอกเดี๋ยวมานั่ง
บ่มีบ่
บ่มีครับ
โอ้ลูกซีไว้จักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
6 เดือนครับ
6 เดือน เอาขาเอาเสื้อจากขามันยัง6 เดือนลูกซีไว้ เปิดจักบาทพ่อเนี่ย
35ครับ
ฮะ
35
35เอาพี่น้อง ไปสนใจง้อน้อยเอาพี่น้องเปิดได้35เนาะครับเนาะ ลูกซีไว้ครับพี่น้อง ความสูงได้ประมาณว่า110ได้บ่ครับ110
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณ110ครับพี่น้อง110น่าจะได้เนาะครับเนาะเอาเบิ่งหน้าตา หน้าตาผ่าน อะไรแต่งเขาเนาะ
บ่ครับ
ของเขามีตัวเดียวบ่
สองตัวตัวหนึ่งครับ
สองตัวนี่นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
37,500 37,500
37,500หัวหลุนบ่ครับหรือ
ลุงธรรมชาติครับ
หลุนธรรมชาติเนาะ
ครับ
ตัวนี้37,500บ่
ครับ
หัวหลุนธรรมชาติเปิดจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณปีนะครับ
ประมาณปีหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นเป็นงัว ไทยบ่เนาะ
บ่รู้กันครับ
บ่รู้คือกันเนาะ
ซื้อกันมาครับ
ความสูงประมาณ120ได้เนาะ
120ได้อยู่ครับ
120ได้ครับพี่น้อง จักเดือนก็ตัวนี้
ประมาณปีหนึ่งครับ
ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับให้พี่น้องสนใจนำ
062
062
130
130
1925ครับ
1925เนาะ
ครับ
โอ้ขอบคุณครับผม โอ้มันนี่คนหลายขนาดเนาะ
หลายครับมื้อนี้
คึกขึ้น คึกขึ้นขนาดนั้นเนี่ย ครับพ่อ เอามันๆครับผม
ครับ
พ่อสร้างไงเปิดจักบาทครับเนี่ย
เปิด120,000
120,000มั่นบ่พ่อ
ครับแล้วครับแล้ว
ทับแล้วผ่านจักรอบแล้วครับ
ผมก็ ทับ
ห้องก็ทับ
20 เดือน20บวกที่เดือน
โอ้ว่า ทับซี่ไว้ครับพี่น้อง ถ้าวันที่10ว่าหันบอกว่า เอา เปิดไว้120,000บ่พ่อ เอาพี่น้อง งวดตัวนี้ลูกแรกบ่พ่อข้างในเนี่ย
ลูกแรกลูก
ว้าสูงบน170บ่พ่อ สูง170กว่าครับพี่น้อง สูง170กว่าครับพี่น้องเปิดไว้120,000นะพ่อเนาะ เอาพ่อฝากเบอร์โทรครับพี่น้องห้าพี่น้องเขาสนใจครับ
061
061
8109
8108
8109
8109
506
506
ครับ
ครับพ่อเอาขอบคุณครับผม
วันนี้ต้อยไว้กัน
ตาต้อยเนาะ
ครับผม
ครับผม เอาเบิ้งโคมอีกโคมหนึ่งครับผม เปิดจะมาครับโคมเนี่ย110,000เปิดไว้110,000ครับพี่น้อง ลูกงามๆครับพี่น้องมันเนี่ย ลูกเพิ่น พ่อมันตัวไหนครับเนี่ย
แสนหนึ่งแสนหนึ่งอย่าได้แสนหนึ่งพูด
พ่อตัวไหน
บ่หูจักพ่อจักแม่มัน
โมจักพ่อ
เออมันเสื้อกันออกลูกมาโลด
โมจักตาแม่เตะ <laughs>
แม่น แม่มันถือไว้อยู่นี่
เปิดไว้110,000ครับพี่น้อง ว่ามีใบเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่
เอาพ่อ ฝากเบอร์โทรเก่านะเฮา
084
084
961
961
8419
8419
จันพันล้านเบอร์กองปราบ
ครับผมพ่อเอามันหมานะพ่อเด้อ นี่ครับพี่น้องลูกเพิ่น เปิด120,000เอา เปิดเจ้าบาทเนาะครับเนี่ย
เออ50,000กว่า59,000
59,000 ง้อสาวพ่อ
แม่นเสื้อทับแล้วครับ
มีใบป่ะพ่อ
นี่อยู่ครับ
ใส่เอาเบิ้งนะครับ
อยู่น้ำ
อ๋อไม่ได้เอามา
โมไปใส่ครับผมอยู่หันมั้ง
พ่อตัวไหนก่อนเมื่อกี้ผมลืม
ฮะ
เปิดตัวไหนก่อนว่าหัน
59 59ครับผม
59ลูกเป็นงัวสาวครับพี่น้องงัวสาวเพิ่งผสมนะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
ความสูงประมาณโน้นบน160บ่พ่อ
ประมาณครับประมาณ
ประมาณ 160ครับพี่น้องแดง สดดีนะพ่อเนาะสดดีขนาด
ครับครับ เอาใบมันมาเอาใบมันมาให้เพิ่น
เอาพ่อ มีใบบ่ครับเอาใบเอาเบิ้งหน่อยฮะพี่น้องเขาสนใจน้ำ
เออหาสนใจ หูพร้อม
ครับผม
พวกถอนประกันให้ทุกอย่าง
ครับประกันทุกอย่างนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ไอ้พ่อเบิ้งใบหนะครับ เอาพ่อขี่กันนะ ผ่านจักรอบหรอพ่อ
อืมผ่านแล้วครับผ่านแล้วเออ
เอา โอ้ ผสมแดงใบเล่นะครับเนาะของ
เออ
มงคลฟาร์ม เบื้องหน้าพ่อวันที่อะไรพ่อ
อืม 17มิถุนามั้ง
วันที่ผสม
เออเออเออรู้จัก
17พฤศจิกา
เออพฤศจิกาครับ
เอามันผ่านหลายรอบแล้วตัวพ่อเนี่ย
อืม เออครับผมผ่าน
เอาครับพี่น้องนี่เนาะครับเนาะผ่านหลายรอบแล้ว
อืม
เอาผู้ใดสนใจก็ลอง โทรเข้ามาเบิ่งเอาพ่อฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
089
089
886
886
0796ครับ
0796เนาะ
ครับผม
ง่วยใส่พ่อ
อยู่ทวัดนี่ครับผม
อยู่ทวันเนาะครับเนาะ เอาพ่อขอบคุณครับผมมันๆพ่อ
ครับครับครับ
เบิ่งชมตัวนี้กัน เปิดจักบาทเนาะพ่อเนี่ย
38ครับ
อ๋อตัวผู้พ่อ โอ้ยวันตัวแม่เปิด38ครับผมพ่อเปิด38ติ
ลูกซี่ไว้
ลูกซี่ไว้พ่อ
096
วันตัวแม่ไหม ตัวผู้ครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงครับพี่น้อง จักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
มี3 เดือน
ปี3 เดือน เอาครับพี่น้องปี3 เดือน เปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อเมื่อกี้35สิ
38
เอ้ย38 38ครับพี่น้องความสูงประมาณ130ได้ป่ะพ่อได้เนาะ
ขอบ30อยู่ดอก
ประมาณ130บวกครับพี่น้อง ลูกซี่ไว้นะครับเนาะ เอา ไว้สนใจก็ลอง เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรพ่อให้นะครับเนาะ พ่อแม่ตัวครับ2 ตัวบ่
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พ่อเนี่ยเปิด
40,000 กว่า
เท่าไหร่สี่เท่าไหร่
47
47ตัวนี้47ครับพี่น้องลูกตัวไหนพ่อมันมี
ลูกตั้น
ลูกอุตัน ลูกอุตันครับพี่น้องเปิดไว้47นะพ่อเนาะ งวดจักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
9 เดือน
ประมาณ9 เดือนนะครับเนาะ
โอ้อยู่กับบ้านละบ้านเลย
ประมาณ9 เดือน ประมาณ9 เดือนครับพี่น้อง ลำตัวยาวดีนะพ่อเนาะ เอาพ่อฝากเบอร์โทรครับผม
087
087
146
146
8852
8852งัวอยู่ไสพ่อ
อยู่อำเภอเมืองนี่ครับอยู่ร้อยเอ็ดนี่นะ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
เอาครับพี่น้องใครสนใจ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามเบิ่ง
ครับครับ
ราคาก็ต่อรองกันได้นะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาพ่อขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะ
มันมันครับพ่อมันมันครับ เปิดไลน์ได้เนาะครับเนี่ย
39,000ครับ
39งัวสาวพ่อ
สาวครับแถว
ท่านจะผสมป่ะ
หัวครับหัวน้อย
เปิดไว้39นะพ่อเนาะ ความสูงประมาณ150ได้นะพ่อเนาะ150บวก อยากเป็นติดหูหน่อยหนึ่งแล้วพอเนาะ
หัวกระทบครับ
ลูกกระทบ เอาพ่อฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
39 090
090
99
99
631
631
87
87ง้ออยู่ไสพ่อ
อยู่ทวัดบุรีครับ
อยู่จังหวัดบุรีเนาะ เอาพี่น้องเบิ่งข้างหน้าหน่อยหนึ่ง
39,000ครับ
39พ่อเอา โอ้มื้อนี้คึกคักนะครับเนาะ
ได้ห้องค่าไหล ครับผม
มื้อนี้คนคือหลายเลยฮะ สวัสดีครับผม
ไปยังกับแม่
<laughs>
มักต่อรองเลย
โอ้ โอ้มื้อนี้คนหลายข้างเนาะ
ครับคนหลายครับมื้อนี้
เปิดไลฟ์ไหนครับเนี่ย
72,000
72
ครับ
ไม่หางวดนี้หาได้ตัวงามเนี่ยหามาทางไหน 72,000
72,000ต่อได้ครับ
72,000 ต่อได้
พร้อมส่งก็ได้
งวดจักเดือนเหรอครับเนี่ย
ว่า10 เดือนครับ11 เดือน
11 เดือนเนาะ 72,000ก็ว่าพ่อฟังนะพ่อเนาะ
เบิ่งกันนะ
พ่อฟังนะมื้อนี้บ่ค่อยแรงปานใดเนาะ
ครับ
หนังดีหนัง
มื้อนี้ว่าหลายเลยครับแม่นหนังดี
หนังดี โอ้หนังดี โอ้ยแต่เอาอีหรอพ่อ
เป็นเตอร์ไปอยู่ เจอหนังดีโพดยิ่งดีโพดครับ
ว้า
มกรา63ได้ปีหนึ่งพอดี
ไหนเนี่ย
งานต้นปีพอดีครับงานต้นปีพอดี
บ่ โอ้เอา
อยู่ในใบเกิดมาได้ต้นปีพอดีครับ
ฝากเบอร์โทรได้พี่เหรอ
061
061
661
661
2875
2875
ครับโทรมาลวด
เอา
อยากได้โทรมาเลย
โอ้ราคา
ช่วงตัวจริงได้
พ่อฟังนะครับเนาะ ราคาพ่อฟังมาเนี่ย โอ้วันนี้ก็ ต้นคู่48วันนี้ครับ
แม่นแม่นพวกเรามือจับกัน
ไป ตัวไหนตัวค่าอะไร
โอ้ย
39
นี่คนคือหลายเลยฮะ
แม่น
โอ้เอา นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> เปิดไลน์ไหนครับเนี่ย
เปิดเข้าหาครับ
95อ๋อคือแดงยังครึ่งดีเลย ผสมไม่พ่อเนี่ย
ลูกเท่าไหร่ครับพ่อ
ลูกเอสเคหาสอง
ลูกเอเช่หา20
ครับนี่ใบเกิด
แดงครับพี่น้องแดงจนแสบตาเอา
เบิ่งได้แล้วครับบ่ได้เสียค่าเบิ่ง
แดงครับแดงแน่ จักปีเอาพ่อ ปีกว่า
ยืนทางเข้าหลว มันบ่รออยู่หลัง มันใส่เงามันเต้
เปิดไป95ความสูงมันเดี๋ยวเทียบพ่อเท่าไหร่60เนาะ
ถึงครับถึง
ประมาณนี้เนาะ
145บวกเพิ่นวัดเมื่อเช้าไอ้วิธีพาไปเพิ่นวัดเมื่อเช้า
แม่นบ่ อ๋อ145บวกครับพี่น้อง เปิดไป95นะพ่อเนาะ
เนี่ย
โอ้ลำตัวยาวดีขนาด เอาพ่อฝากเบอร์โทรนะครับ
080ครับ
080
742
742
8957ครับ
8957 งั
ครับห้อยท่งทวัดบุรีครับ
วอยู่สวัสดิ์บ่
ครับ
สวัสดิ์โอ้เอาพี่น้องเบิ่งยืนโอ้ยืนงามของเราเนาะ
ยืนน้ำก่อนเจ้าของมันอยู่
ซ้ำงั วฝึกมากบ่ครับ
รอครับง่วงหัวจะเอาเข้าตลาดมานี่
ยังครับว่า
โอ้งามงาม
ครับ
ปล่อยเลี้ยงพร้อมมันเข้ามา
งามงามงามครับ
พอมีเวลาไปฝึกมันดอก
ตลาดว่าถ้าเขา
ผู้สาวโทรหาเขาไม่ได้ไป
งามขนาด ตัวนี้ท้ายไม่หรอ ตัวนี้เปิดไลน์ไหนครับเนี่ย
87ครับ
87ท้องบ่ครับ ท้องพ่อใดเนาะ
นั่นตัวครับ
สั้นโตด
ได้7 เดือน
ได้7 เดือนแล้ว
ไปว่า
เอาพี่น้องชมใบเฮา โอ้สั้นโตดครับพี่น้อง
7 เดือน
7 เดือนแล้วเนาะ
งานลูกเรียน
เอาผู้ใดสนใจก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
082
082
126
126
9123
9123นะครับเนาะ งัวอยู่ไสครับเนี่ย
ลูกกระซุ่มครับ
อยู่กุดชุ่ม ความสูงเพิ่นก็สิประมาณ160นะครับเนาะ
นี่แหละครับท่านนี่
ลูกแรกป่ะครับเนี่ยท้องแรกวะ ท้องแรก เอาครับพี่น้องใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามเบิ่งนะครับเนาะ เอาขอบคุณครับพ่อ มันหมานครับมันหมาน สาวน้อยเปิดจักบาทเนาะครับเนี่ย85ลูกตัวใดครับเนี่ย ลูกซีไว้ เปิด85ครับพี่น้องลูกซีไว้ จักเดือนแล้วครับเนี่ย อะไรก่อน ที่เขา6 เดือนเนาะครับเนาะ หน้าตาเป็นกับงาม ปึ่งทั้งเอ็ดเขาเนาะเอ็ดเขาทั้งเอ็ดดน ลังไอ้เศร้า เปิดไว้85ครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรด้วยครับผม อ๋อมี2ตัวบ่3ตัวเอาเดี๋ยวเปิดตัว นี้แหละครับ
ตัวนี้65ครับ
อะไรก่อน
65
65ลูกตัวไหนครับนี่
สติงเลครับ
ลูกสติงเล่นะครับเนาะ จักเดือนแล้วครับตัวนี้
8 เดือนครับ
8 เดือนความสูงประมาณ 130ข้างในกับแม่นป่ะครับ
30 แม่นครับข้างในลูกพริกแดง
พริกแดงเปิดเจ้าบาทข้างในครับ
57,000ครับ
57,000ลูกพริกแดงครับพี่น้อง จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนั้น6 เดือนครับ
6 เดือนเปิดไว้57,000ดิ
มันย่างดูพอด
ลูกพริกแดงครับพี่น้อง งาม เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
092
092
732
732
5376
5376ง่อยใส่ครับผม
กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์เนาะ เอาครับขอบคุณครับผมมันๆครับผม แม่เปิดเจ้าบาทเนาะครับเนี่ย อะไรครับแม่68พอเพิ่นตัวไหนแม่ CY มีใบเอาแม่ บ่มี CY ครับพี่น้องเปิดได้68จักเดือนแล้วแม่เนี่ย8 เดือน ว่า8 เดือนครับพี่น้อง โอ้งามนะแม่เนาะ8 เดือนครับพี่น้องเอา ความสูงเพิ่นก็ประมาณ130เลยวะแม่ ประมาณนี้เนาะ เอาแม่ฝากเบอร์โทรด้วยครับผม
0819281933
เดี๋ยวแม่เอาไหมทีละ3ตัว
08
08
1928
1928
1933
1933เอาครับแม่ขอบคุณครับผม โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องวันนี้ นี่ก็ที่ไอ้ไส้ โอ้บรรยากาศดีวันนี้คนหลายเนาะแม่เนาะ โอ้
พี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับว่า
โอ้ยไอ้กลับแล้วบ่ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเอาไว้พบกัน อันนี้อยู่แสนครับ
ดีครับกติกลับแล้วบ่
บ่ครับบ่ครับ ไล่สดป่ะ
<laughs> บ่ครับบ่ครับ
อ๋อครับ จะกำลัง ติดคลิปอีกคลิปหนึ่งอยู่
เออครับผมครับผม เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ที่ ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ